เสร็จแล้ว แล้วเดี๋ยวมาทอดไข่ต่อนะเจ้า นี่ เห็นไหมคะ ใส่ลงไปเลย ดอก อันนี้เจ้า นี่ ใบก็ใส่พ่อง บ่ใส่หลายนี่เลย นี่นะ เนี่ย ใบอ่อนใบแก่มันกิ๋นบ่ได้ ใบอ่อนกิ๋นได้อยู่ แต่ใบแก่กิ๋นบ่ได้ เนี่ย เอาไป ใส่เข้าไป ใส่เข้าไปก่อน ให้มันสุก หอม สุดตี้หอมบ่ได้อะ เนี่ย สวยมาก ใส่น้ำมันไปแหมน้อยนึ่ง ใส่น้ำมันนั่นนะ แหมน้อยอะ โอ้ แล้วยัง เสร็จแล้วก็ใส่ไข่เข้าไปเจ้า นี่ ตอกไข่เข้าไป ก็ปล่อยมันสุกเลย มันบ่แฮง เปิดไฟแฮงๆ หน่อย เห็นไหมคะ ทอดไข่ดอกแคฝรั่งของเฮาเจ้า นี่ สวยไหม ไอ้เต๋านี่มันนั่น อันนี้จะห่างจากตั๋วเต๋าบ่ได้เด้อ ถ้าห่างปุ๊บนะ มันจะดังเลย ยังเหลือแหมเพียบเลยเนี่ย เหลือแหมเพียบ เดี๋ยวจะเอาหนาบ เดี๋ยวจะเอาหนาบเจ้า อ่ะ ใส่เข้าไป มันก็สุกอะ ใบใส่ได้อะ ใส่ได้อยู่ใบอะ แต่ใส่ได้น้อยๆ อย่าไปใส่นัก ใบอ่อนๆ มันกิ๋นได้อยู่ มันก็หอมๆ เนี่ย แล้วมันสุกมันจะเอาหนาบ คนเฒ่าบ่กิ๋นก็ใส่ไข่นะ เก็บมากิ๋น นี่นะคะ ทอดไข่ ลดไฟหน่อยก่อนเด้อ มันจะ ว้าว เสร็จละ เสร็จละ ยำ